สวัสดีค่ะ รถแกว่งนะคะ ไม่ได้เอากล้องไปเสียบที่รถมันเลยแกว่งๆ สวัสดียามเช้าจากนอร์เวย์ค่ะ พี่เพนกับคุณลุงก็กำลังจะเอารถไปเช็คค่ะ เมื่อวานนี้ใช้รถไม่ได้เลย ห้ามใช้รถ เพราะว่าถ้าใช้แล้วจะต้องโดนตัดป้าย ว้าว ขับรถไว ขับรถไว ใจเย็นๆ คุณลุงใจเย็นๆ ขับรถไวต้องเบรกอย่างกระทันหัน ใจเย็นๆ เมื่อวานนี้ไม่ได้ขับรถไม่ได้ใช้รถทั้งวันเลยค่ะ ว่าจะเอาผักไปให้แม่ครัวก็ไม่ได้เอาไป แต่วันนี้มีธุระ เดี๋ยวเราก็ต้องเจอกันอยู่ดี อยากจะเอาผักไปให้แกไวๆ เพราะว่าถ้าผักมันอยู่หลายวันมันก็แก่ไปเรื่อยๆ วันนี้ก็จะเอารถไปเช็คก่อน ขอแกขับนิดเดียว แค่ขับเอาผักไปส่งแกบอกไม่ได้ ถ้าโดนตัดป้ายแล้วมันไม่คุ้ม ปรับด้วย ทั้งปรับทั้งตัดป้าย แพงโดยใช่เหตุ วันนี้มีธุระด้วย จะเจอกับแม่ครัว แล้วก็จะขับรถไปส่งพระ พระท่านจะไปหาหมอวันนี้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ แดดดีแต่ว่าลมก็มีอยู่แล้วก็เย็นด้วยนะคะ ลมเย็นอากาศเย็น แดดดี ตอนกลางวันก็จะอุ่นขึ้นมานิดหน่อย ตอนนี้ก็ขึ้นมอเตอร์เวย์ค่ะ เอารถไปเช็ค ถึงแล้วค่ะ ถึงบริษัทของเขาแล้ว จอดรถ มาที่บริษัทเขาเลย จะเข้าไปมอบกุญแจ หรือว่าเอากุญแจก็เขาจะได้ไปเช็ครถค่ะ มันเป็นบริษัทขายรถ บริษัทของรถที่แกซื้อค่ะ เป็นบริษัทขายรถ มีแต่รถคันสวยๆ คันใหญ่ๆ โอ้ย คันเบ้อเร่อเลย มีแต่รถคันสวยๆ ค่ะ โอ้ย คันใหญ่น่าดูเลย มีแต่รถคันใหญ่ รถสวยมากเลย อยากได้คันไหนบอกนะคะทุกคน ส่งตังมา เดี๋ยวจะให้คุณลุงช่วยจัดการให้ บริษัทเขาใหญ่นะคะ บริษัทสวยมากเลย ตอนนี้คุณลุงก็รอส่งกุญแจอยู่ค่ะ เมื่อกี้เนี่ยรอคิวเพราะคนอยู่ข้างหน้าสองคน ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมรถค่ะ รถสวยๆคันใหญ่ๆทั้งนั้นเลย รถสวยมากเลยนะทุกคน สูงกว่ารถคันที่เรา มีอีกสูงใหญ่ ไหนลองดูสินั่งที่นั่ง โหที่นั่งมันกว้างแล้วก็ ข้างในไม่เหมือนกันนะคะนี่ ที่นั่งเขากว้างมากเลยแล้วก็มีอย่างนี้ด้วย ทันสมัยกว่าที่เรามี เพราะว่ามันจะ นี่ เรียบเกียร์ ก็สตาร์ทตรงนี้ที่สตาร์ทเขา แล้วก็จะมีจอ GPS อุ้ย มันดีกว่ารถที่เรามีเยอะเลยเพราะว่ามัน ใหม่นะมันทันสมัยกว่ากัน กว้างแล้วก็สูงด้วยนะ แม่เป็นไม่อยากได้รถใหญ่ๆอย่างนี้หรอกเพราะว่ามัน จอดยาก คันเล็กๆจอดง่าย เราครอบครัวไม่ใหญ่เนาะไม่จำเป็นต้องเอาใหญ่ ทันสมัยมากเลยค่ะ เรารอนานค่ะหลายชั่วโมงเหมือนกันกว่าจะเสร็จ คุณลุงเอางานมาด้วยเอางานมานั่งทำใน บริษัท ขายรถเนี่ยค่ะแม่เพื่อนก็นั่งโต๊ะบนเนี้ย มีหลายโต๊ะให้นั่ง เพิ่งเข้ามา บ้านเพิ่งเข้าประตู ออกอีกแล้ว ลืมของค่ะทุกคน ถึงว่าเอ๊ะมันลืมอะไรลืมอะไร มันค้างๆคาๆมันไม่โล่ง โอ้ออกจากบ้านแต่เช้านะคะเดี๋ยวเข้าลิฟต์ก่อนออกจากลิฟต์แล้วเดี๋ยวคุยต่อ มาเอาของที่รถ อาหารก้นบาตร <laughs> อาหารก้นบาตรศิษย์วัด ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ยังลืม รถก็ไม่ได้ล็อกลงมาใหม่ เพราะว่าแม่ครัวเก็บเอาไว้ให้นะคะทุกคนเดี๋ยวไป ดูข้างบนว่ามีอะไรบ้างถุงเบลอเลยมีอะไรบ้าง ลืมไปว่าไม่ได้ล็อกประตู วันนี้ทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน ออกตั้งแต่7 โมงเช้าดูซิว่ากี่โมงแล้วตอนนี้4 โมงกว่า7 โมง กลับมาถึงบ้าน4 โมงกว่า โหหลายชั่วโมงเลยทั้งวันเลยอ่ะ คือ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ ไปกับคุณลุงเอารถ ไปเช็ค เอารถไปเช็คเสร็จแล้วก็ ไปวัด พาพระท่านไปหาหมอ ไปหาหมอเสร็จก็ พาท่านไป ส่งแล้วก็ไปซื้อของนิดหน่อย แต่ว่าไปรอหมออยู่ก็พักหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็ขับรถไปส่งท่านที่วัด แล้วก็ไปส่งแม่ครัว ส่งแม่ครัวแล้วก็เอาผักให้แม่ครัวไปด้วย ผักที่แม่เพ็ญเก็บมานะคะ เยอะ <laughs> เยอะเลย หางานให้แม่ครัวทำ เพราะว่าแกชอบทำอาหารอยู่แล้ว เพราะว่าแกเป็นแม่ครัวของวัดเนาะแม่เพ็ญก็ได้บุญไปด้วย แล้วก็แม่เพ็ญก็ได้ทำบุญด้วยนะวันนี้พาพระไปหาหมอแล้ว พระ ท่านก็ใช้ปัจจัยกองกลาง แม่เพ็ญบอกแม่ครัวแล้วบอกว่าแม่เพ็ญจะออกเองก็เลย ขอออกเป็นอานิสงส์สุขภาพตัวเองจะได้ดี ให้อานิสงส์ของตัวเองเนี่ย อานิสงส์การทำบุญเนี่ยให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรงหูตาสว่างในทุกเรื่อง อธิษฐาน <laughs> นี่ค่ะวันนี้แม่เพ็ญก็ได้ทำบุญนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะทุกคน แล้วก็ได้อาหารก้นบาตรมาด้วย เดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้าง แม่ครัวบอกว่าในถุงน่ะเอาไว้ให้ลุง แต่อะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกัน พอไปถึงวัดแม่เพ็ญได้ยำนะคะ ได้ยำแล้วก็เขาให้ยำมาเป็นอาหารก้นบาตรแม่เพ็ญกินเลย เป็นศิษย์วัด <laughs> กล่องอุ้ยกล่องแกงหรือเปล่าโอ้แกงอะไรไม่รู้เดี๋ยวต้องดู แล้วก็บอกว่าให้อะไรคุณลุงมาด้วย เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ย ให้ดูให้ดู <laughs> โอ้มีข้าวด้วย อ๋อ เป็นขนมดังผึ้งเนี่ยค่ะวัฟเฟิลก็เรียกว่าวัฟเฟิลก็บอกว่าเอาให้คุณลุงนะ แล้วก็แม่เพ็ญได้ผัดซีอิ๊วนะคะ <laughs> ได้กินผัดซีอิ๊วเฮ้ยผัดซีอิ๊วแล้วก็มีน้ำพริกนะคะมีน้ำพริกน้ำพริกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยน้ำพริกเนี่ยอร่อยนะ น้ำลายไหลเลย มีข้าวมีน้ำพริกแล้วก็แกง แกงเป็นแกงใส่ใบยะนางนะใส่กล่อง โอ้ยลาบปาก ลาบปากเดี๋ยวแม่เพ็ญกินเลยดีกว่า กินด้วยกันนะกินด้วยกัน เดี๋ยวแม่เพ็ญกินเลยดีกว่าอุ่นน้ำลายไหล